กราบสวัสดีครับ ครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ผมถ่ายเมื่อ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนา ซึ่งตอนที่ผมมาถ่ายทำอะ เกษตรกรของเรานะฮะจะเป็นทั้งสุภาพบุรุษและ สุภาพสตรีนะฮะ ชุดหนึ่งก็ ทำหน้าที่ดำ ส่วนอีกชุดหนึ่งก็ทำหน้าที่ถอนกล้านะครับ ครับนี่ฮะหลังจากนี้มาประมาณสิบกว่าวันนะฮะก็ ก็ถือว่า เจริญเติบโตนะฮะมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ท่านสังเกตดูน้ำนะฮะน้ำไม่ขาดเลย วันนี้ผมมาตามเก็บนะฮะตามเก็บเพื่อดูความ การพัฒนาของ ต้นกล้าที่เป็นนาดำนะครับ ข้าวเหนียวกอขอ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ เนี่ย ก็ อากาศก็เย็นสบายนะฮะท่านมองไปที่ ท้องฟ้านะฮะท่านดู เมฆก็ลอยต่ำ แล้วก็ก้อนเมฆก็บดบังแสงอาทิตย์นะครับผม ก็นี่ฮะผมก็ขออนุญาต เก็บภาพนี้เป็นที่ของขวัญที่ระลึก ฮะมอบให้กับ เอฟ ซี ของผม ที่ท่านจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศนะครับ ท่านดูนะฮะสวยงามมากนะฮะแปลงข้าว วันนี้ผมผ่านมาทางนี้นะฮะแล้วก็ ด้วยความตั้งใจอยากจะเก็บบรรยากาศ อาทิตย์สองอาทิตย์ดูความเจริญเติบโตของ พืชเกษตรที่เป็น เป็นเปรียบเสมือนว่าสันหลังของชาติเนี่ยฮะ ที่ได้ทำมาหา หากินให้กับลูกหลานชาวไทยนะฮะ ครับ นี่ฮะสมบูรณ์มากทีเดียวท่านดู เนี่ยดูผมนะ ก็ ทอดยอดนะครับยอดจากที่ถูกตัดก็เริ่มออก เพราะว่าคงจะยังไม่หว่านปุ๋ยนะครับอาจจะมี เอ่อน้ำน้ำคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เขา เจริญเติบโต นะ นะครับก็ยาวทีเดียวแปลงนี้ ครับ ดูนะฮะ ครับผม ครับ ผมจะถ่ายมุมสูงนะฮะ กว้างกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะดึง ภาพเข้ามาใกล้ๆท่านหน่อย ครับผมหลังจากนี้เราก็ คงจะไม่เห็นชาวนาดำนาแล้วนะครับ เพราะว่า มันหมดช่วงนะครับ ทุกที่เขาก็เสร็จกันหมด ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม